ไหนใครเคยเห็นเหรียญรุ่นนี้บ้าง ก็เห็นว่าองค์นี้แปลกดีนะคะ ลูกค้าส่งมาให้เราทำการเลี่ยมอัดกรอบอะคริลิกกันน้ำใส่กรอบแบบสำเร็จรูป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ จริงๆตัวซอกับเฮียเองก็มีเก็บสะสมอยู่บ้างเล็กน้อย หลวงพ่อรวยและหลวงพ่อคูณอยู่ด้วยกันนะคะ จับมือกันน่ารักมากๆแต่ดูมีสุขภาพที่ดีและยิ้มแย้มอิ่มเอิบเห็นว่ามันสวยดีซอก็เลยเก็บสะสมไว้เหมือนกันแต่พอดีลูกค้าได้มาก็เอามาแนะนำงานกรอบแล้วกันนะคะ ชื่อรุ่นรวยคูณรวยนะจ๊ะคนมากขึ้นใหม่นะงานจับขอบแบบพอดีองค์จะสวยกว่านี้ค่ะอีกองค์หนึ่งนะคะเวสสุวรรณสร้างในปี สองสี่แปดสอง เก่ามากค่ะเป็นของพระอาจารย์ขวัญนะคะก็เป็นอีกองค์หนึ่งนะคะที่ลูกค้าเก็บสะสมไว้พร้อมกันเป็นคอลเลกชันนะคะทรงสมเด็จค่ะด้านหน้าเป็นองค์หน้าท้าวเวสสุวรรณนะคะแบบเต็มๆและด้านหลังเป็นอัดสีทองนะคะพร้อมถูกจานเอาไว้ค่ะสวยมาก ซึ่งตัวกรอบนะคะเป็นกรอบทองแปดสิบพร้อมเลี่ยมอัดอะคริลิกกันน้ำหนาอย่างดีงานลักษณะทรายซาตินสลับแกะลายค่ะดีไซน์สวยเก๋มากแล้วพระดูมีมูลค่าขึ้นเยอะเลยค่ะและอีกองค์หนึ่งนะคะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะคะองค์เขียวค่ะก็จะเล็กกว่าองค์แรกเล็กน้อยนะคะเป็นทรงสมเด็จเช่นเดียวกันค่ะดีไซน์ของลายกรอบก็จะแตกต่างกันเล็กน้อยแต่ก็มีความสวยงามไม่แพ้กันนะคะทองรักษ์ศิริคลองหลวงขอนำเสนองานกรอบสวยๆแบบนี้นะคะเป็นกรอบสำเร็จรูปแบบพร้อมเปลี่ยนพร้อมรอรับกลับได้เลยค่ะหากคิวไม่เยอะก็รอ สองถึงสาม ชั่วโมงเองจ้าที่สำคัญมีใบรับประกันให้ด้วยนะคะแผ่นหลังดีดนานถึงหกเดือนด้วยจ้ะมาใช้บริการทางออนไลน์ก็ได้เหมือนกันนะลิงก์เลย